สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคาเฟ่กับร้านอาหารที่น่าสนใจในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดกันค่ะ
ครับผม
เราลองไปดูข้อมูลจากหลาย ๆ แพลตฟอร์มมาทั้ง Lemon 8 TikTok วงในแล้วก็ Trip.com ด้วย
ใช่ครับ คือเหมือนเราจะมากลั่นกรองข้อมูลกันดูว่ามีร้านไหนเด็ดๆบ้าง
โดยเฉพาะคนที่อยากเที่ยวตราดแบบไม่ต้องข้ามเกาะเนอะ แหล่งข้อมูลพวกนี้ก็ชี้เป้าร้านบรรยากาศดี ๆ ไว้เยอะเลย
ครับ เป้าหมายก็คือหาร้านเด่นๆ ร้านดัง หรือร้านที่แบบว่าให้ feel ท้องถิ่นจริง
เน้นบรรยากาศริมทะเล อาหารทะเลสดๆ ซึ่งเป็นจุดเด่นของคลองใหญ่อยู่แล้ว
ๆ ใช่เลยครับ จุดแข็งเขาเลย
งั้นเราเริ่มกันที่คาเฟ่ก่อนเลยไหมคะ ที่เห็นพูดถึงกันเยอะๆ ก็มีวังโกเล่บีชคาเฟ่
โอ้วองโกเล่ใช่ใช่
อยู่ที่หาดตาหนึกค่ะ ใกล้ๆพบทะเลรีสอร์ทเขาแต่งร้านสไตล์ cozy beach house โทนขาวๆ สบายตา
อืมอืมดูสบายสบายดี
มุมถ่ายรูปเนี่ยคือเยอะมากจนบางคนบอกว่าเหมือนสไตล์เกาหลีเลยค่ะ
ครับ เห็นว่าเมนูแนะนำก็มีพวกมัทฉะ ครัวซอง homemade อะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ดีตรงที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงด้วย แต่ต้องเป็นโซน outdoor นะคะ
ครับ การตกแต่งที่ผสมความมินิมอลกับทะเลนี่น่าสนใจนะ มันตอบโจทย์คนที่อยากได้ feel ทะเลสวยๆ แต่ไม่ต้องข้ามเกาะ
จริงค่ะ แล้วจากตัวเมืองตราดไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ครับ ประมาณไม่ถึงชั่วโมงดีมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ 80 กว่าโล
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งจาก Lemon 8 เหมือนกัน ชื่อบาลิบูเล่
บาลีบูเล่
ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ลับใกล้ๆพบทะเลรีสอร์ทเหมือนกันเลย
อ๋อ อยู่ใกล้ๆกัน
ที่นี่มีครบเลยค่ะทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็มีที่พักด้วย เน้นอาหารทะเลสด
การเป็นคาเฟ่ลับนี่มันทำให้ดูน่าค้นหาขึ้นนะ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะเหมาะกับสายถ่ายรูปเลย
การรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับสำหรับคนเดินทาง
แต่ถ้าพูดถึงร้านที่แบบ location เด่นสุดๆ เลย ต้องชาโรมคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ ชาโรมที่ได้ยินว่าอยู่กลางทะเล
ใช่ค่ะ ข้อมูลจาก trip.com บอกว่าตัวคาเฟ่ยื่นออกไปในทะเลเลย บนสะพานท่าเรือเก่ายาวเกือบ 500 เมตร
โอ้โห จริงเหรอครับ เหมือนนั่งอยู่กลางทะเลเลยสิ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่งร้านก็สวย วิวทะเลเต็มๆเลย โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยมาก
อืม น่าสนใจมากครับ
มีค่าเข้านิดหน่อย 70 บาท แต่เอาไปแลกซื้ออาหารเครื่องดื่มได้ค่ะ มีที่พักด้วยเหมือนกัน
เมนูเขามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
เห็นมีพวกสปาเกตตี้เส้นดำ หมึกน้ำดำ ปูนิ่มคั่วพริกเกลืออะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย แนวคิดคาเฟ่กลางทะเลนี่โดดเด่นจริง ๆ ครับ ถือว่าใช้ทำเลได้คุ้มค่ามาก
นอกจากนี้ก็มี The Cliff Cafe ใน Golden Cliff Beach Resort
ครับ ที่แหลมกลัด อันนั้นวิวสวยทั้งทะเลทั้งภูเขาเลย
ใช่ค่ะ หรือถ้าใครชอบแนววินเทจ ในตัวเมืองตราดก็มี 1001 Home Brew
อ๋อ ร้านนั้นก็ดังอยู่
หรือถ้าชอบสไตล์เกาหลีอีก ที่คลองใหญ่เองก็มี Coffee Mom ด้วยนะคะ
จะเห็นว่ามีคาเฟ่หลายสไตล์เลยเนาะ ตั้งแต่ร้านริมหาดสวยๆ ร้านในรีสอร์ทขายวิว หรือร้านคอนเซปต์เฉพาะตัวแบบเชสโรม
ทีนี้มาดูฝั่งร้านอาหารทะเลกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
มีร้านหนึ่งที่คนพื้นที่เขาแนะนำกันมาเลยคือร้านป้านากับลุงปานที่คลองใหญ่
อ๋อ ป้านากับลุงปาน
จุดเด่นคือกั้งค่ะ กั้งสดๆ ตัวใหญ่ ๆ เลย
กั้งนี่ของดีของใหญ่เลยนะ
เมนูเด็ดเขาคือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่กั้ง บรรยากาศร้านก็สบายๆ ริมท่าเรือประมงเลยค่ะ
การชูวัตถุดิบท้องถิ่นแบบนี้ แล้วคนพื้นที่แนะนำเองด้วย มันน่าเชื่อถือดีนะครับ ดึงดูดนักชิมได้เลย
แล้วก็มีที่หาดบันชื่นค่ะ หาดนี้คนพูดถึงเยอะว่าทรายขาวน้ำใส
ใช่ครับ หาดบานชื่นนี่ดังอยู่
ที่หาดก็มีร้านอาหารน่าสนใจหลายร้าน อย่างร้านน้องโฟซีฟู้ด
อ๋อ ร้านน้องโฟ
อยู่ติดหาดเลยค่ะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้ด้วย อาหารทะเลสดราคาดีค่ะ
หาดบานชื่นนี่ดีตรงที่มีครบวงจรนะครับ นอกจากร้านอาหารก็มีที่พักเยอะเลย ทั้งรีสอร์ทโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ อยู่ได้ทั้งวันเลย แล้วมีเมนูที่เห็นใน TikTok ค่ะกำลังมาแรงเลย คือยำห้าไข่
ยำห้าไข่ ไข่อะไรบ้างครับเนี่ย
ก็น่าจะมีไข่ปู ไข่แมงดา ไข่ปลา อะไรประมาณนี้แหละค่ะ เห็นในคลิปคือเครื่องแน่นมาก รสจัดจ้าน น่าทานสุด
โห ฟังแล้วน้ำลายซอเลย ร้านอยู่ตรงไหนครับ
เขาบอกว่าเป็นร้านริมหาดสุดทางหาดบันชื่นเลยค่ะ ในคอมเมนต์มีคนบอกว่าเป็นร้านแจ้แอน
อ๋อ ร้านแจ้แอน การมีเมนูเฉพาะถิ่นเด็ดๆ แบบนี้ มันช่วยเพิ่มสีสันให้การไปเที่ยวคลองใหญ่ได้ดีเลยนะครับ นอกเหนือจากอาหารทะเลสดทั่วไป
นอกจากร้านที่เราคุยกันมา วงในก็ยังมี list ร้านอื่นๆ ในคลองใหญ่อีกเยอะเลยนะคะ
ครับ มีร้านไหนอีกบ้างครับ
ก็มีร้าน8เต็มดวงซีฟู้ด บุญยางซีฟู้ด แล้วก็นกน้อยซีฟู้ดค่ะ
โอ้โห ตัวเลือกเยอะจริงครับ แสดงว่าเรื่องอาหารทะเลนี่คลองใหญ่เขาไม่ธรรมดา
สรุปแล้วคลองใหญ่นี่มีครบจริง ๆ เนอะ ทั้งคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีอย่างวองโกเล่ หรือคอนเซปต์เก๋ๆแบบชาโรม
ครับผม
แล้วก็มีร้านอาหารทะเลรสชาติแบบท้องถิ่นแท้ๆ อย่างร้านป้านา หรือร้านริมหาดบรรยากาศดีๆ ที่หาดบานชื่น
ใช่ครับ รวมไปถึงเมนูเด็ดๆ อย่างยำห้าไข่ด้วย
ค่ะทำให้คลองใหญ่เป็นมากกว่าแค่ทางผ่านแล้วจริง ๆ แต่เป็นจุดหมายที่น่าแวะเที่ยวแวะชิมเลย
จริงครับ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพร้านน่าสนใจเยอะมากเลย
ค่ะ
แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าเราลองไปสำรวจลึกลงไปอีกหน่อย เช่น ตามตลาดเช้าหรือชุมชนประมงเล็ก
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ๆ เราอาจจะเจอวัตถุดิบหรือสูตรอาหารพื้นบ้านที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ
จริงด้วยค่ะ
เหมือนเป็นโจทย์ทิ้งท้ายให้ลองไปค้นหากันต่อเอง ประมาณนั้น